โอ้โห พี่ฮุน อีซึงฮุน winner ค่ะ เจอกับน้องลิซ่าวันเดียวนะคะ ถ่ายคลิป dance กระจายกันไปเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าถ่ายกันไปกี่คลิปค่ะ แต่ว่าล่าสุดวันนี้นะคะ มีคลิปใหม่ๆค่ะ เอามาอัพให้บลิงได้ดูกันอีกแล้วนะคะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นเพลง Money ใช่ไหมแต่ว่ามาหนนี้ค่ะ มีการควงน้องลิซ่านะคะ มาเต้นเพลง Woman ค่ะของ Dojacat อีกด้วยนะคะ แล้วก็ลายการเต้นต้องบอกว่าดีทั้งคู่เนาะแต่ที่พีคสุดนะคะของคลิปนี้ค่ะ นั่นก็คือนะคะการปรากฏตัวนะคะของน้องแชงตอนท้ายนี่แหละค่ะ โอ้ยตัวติดกันมากๆเลยนะคะ แชงลิสคู่นี้ค่ะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยละมั้ง แค่นะคะจะออกกล้องหรือเปล่านะคะ ก็เท่านั้นเองค่ะแอดก็เอามาฝากด้วยเลยละกันนะคะ เป็นคลิปน่ารักน่ารักค่ะที่พี่ฮุนค่ะ แกทำตามสัญญาจริงๆนะคะ หลังจากที่มี FC นะเข้าไปถามแกตอนที่แกไลฟ์นะคะ ว่าจะมีคลิปใหม่ๆกับน้องลิซ่าอีกหรือเปล่านะคะ เจ้าตัวค่ะก็บอกว่ามีทำเอาไว้เยอะเลยนะคะ และอันนี้ค่ะก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ยังไงก็มารอดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีคลิปถัดไปอีกด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ วันนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยฟินกันมากเลยนะคะ คุณผู้ชมได้เห็นแล้วหรือยังนะคะ เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า